จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอิจ้ะของวันที่ แปดธันวาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะทั้งสองรอบทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนถ้าจะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของนิเคอิที่เฮาให้ไปวันที่เจ็ดธันวาเนาะว่าถึงสองรอบผลออกตัวใด ก็ไปเบิ่งรอบเช้าก่อนเนาะจ้ะรอบเช้าเฮาก็ให้ไป ฟันหกวิ่งรูดเจ็ดกับหกผลที่ออกมาบนออกสองศูนย์หนึ่งล่างออกหกสี่จ้ะเฮากับเขาล่างน่าจะนอเป็นตัวฟันวิ่งรูดหกก็ออกหกสี่ เป็นจังไดแน่นอจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ เฮากะเขาล่างกันไป ก็ไปตามต่อได้เนาะจ้ะเนาะสำหรับผลรอบบ่ายว่าผลออกตัวใด จ้ะสำหรับรอบบ่ายเฮาก็ให้ไปฟันหนึ่งวิ่งรูดสองกับหนึ่งผลที่ออกมาบนออกห้าหกศูนย์ล่างออกสองสามจ้ะเฮากับเขาล่างน่าจะเนาะเป็นตัววิ่งรูดสอง ก็ดีใจนำนะจ๊ะเนาะสำหรับรอบบ่ายสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ เบิ่งรายงานผลไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่แปดธันวาเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขเฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะจ๊ะของวันที่แปดธันวานะจ๊ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่าทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายจ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะสำหรับรอบเช้าก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นสอง กับเด่นหนึ่งจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสองวิ่งรูดก็ให้หนึ่งกับสองไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหกจ้ะเราก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตอนนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็เอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า เฮาก็มาตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางรอบบ่ายก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นเก้า กับเด่นศูนย์ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเก้า วิ่งรูดก็ให้ศูนย์กับเก้า ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตอนนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเนาะสำหรับของหวยหุ้นนิเคอิวันที่แปดธันวา ถึงสองรอบถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะ เป็นได้แน่นอจ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า